ครับข้อที่ สามสิบสาม นะครับ ชายคนหนึ่งมีมวล ห้าสิบ กิโลกรัม โหนเชือกดังรูป ชายคนนี้จะต้องไต่เชือกขึ้นหรือลงด้วยความเร่งเท่าใด ถ้าเชือกทนแรงตึงได้สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตัน ถือว่าเชือกมีมวลน้อยมากนะครับ ก็คล้ายๆข้อที่ผ่านมานะครับ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องรู้นะครับ ก็คือตรงนี้ชายคนนี้นะครับไต่ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีแรงที่กระทำชายคนนี้อยู่ด้วยกันสองแรงนะครับ แรงแรกก็คือแรงตึงเชือกนะครับ ตรงนี้เขาให้มานะครับ สูงสุดเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเขาให้มวลมานะครับ ก็คือมวลผู้ชายคนนี้เท่ากับ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มันก็จะมีแรงนะครับ ที่โลกดึงลงมานะครับ <coughs> ก็คือตัวของน้ำหนักนะครับ ก็คือตัว W นะครับ เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ ซึ่งเราก็แทนค่าลงไปนะครับ มวลเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ คูณอยู่กับ G ก็คือ สิบ นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นตัว W เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ นิวตันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะรู้นะครับ ก็คือตัวของ W นะครับ ตรงนี้มีค่ามากกว่า T นะครับ W มีค่ามากกว่า T นะครับ ก็คือแรงลงมีค่ามากกว่าแรงขึ้นนะครับ เราก็จะเขียนได้นะครับ แรงลงนะครับ มีค่ามากกว่าแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราจะหา A นะครับ ได้นะครับ ตรงนี้ ก็จากสูตรนะครับ เหมือนเดิมข้อที่ผ่านมานะครับ ก็คือ F ลับนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ทีนี้นะครับ F ลับของเรานะครับ เราจะนำเอาแรงที่มีค่ามากตั้งนะครับ ลบด้วยแรงที่มีค่าน้อยนะครับ ก็คือแรงที่มีค่ามากก็คือตัวของ W นะครับ ลบด้วยแรงที่มีค่าน้อยก็คือ T นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเขียนได้เป็นนะครับ ก็คือ W ลบด้วย T นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ W ของเราเท่ากับ ห้าร้อย นะครับ ลบด้วย สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ M นะครับ ก็คือ ห้าสิบ คูณอยู่กับ A นะครับ ที่เราจะหานะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้ลบกันก็จะเหลือ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ A นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะย้ายข้างหา A นะครับ ก็คือเอา ยี่สิบ นะครับ หารด้วย ห้าสิบ นะครับ ก็คือเราย้าย ห้าสิบ จากคูณอยู่มาหาร ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ A นะครับ เราหารออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สี่ นะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ A ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ทีนี้เขาถามว่า เขาไต่ขึ้นหรือไต่ลงนะครับ เชือกตรงนี้ เราก็ดูจากตัวของ น้ำหนักนะครับ แรงตรงนี้ แรงไหนมีค่ามากนะครับ แสดงว่า มันไปฝั่งนั้นนะครับ ซึ่ง แรงที่มีค่ามากนะครับ ก็คือตัวของ W นะครับ มีค่ามากกว่านะครับ แสดงว่ามัน ไต่ลงนะครับ ฉะนั้น ข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ ก็คือไต่ลงนะครับ มีค่าความเร่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ตรงนี้ ตอบข้อ สี่ ครับ